ครับ สวัสดีครับ ผม ชื่อไพศาลผาจันดาเป็นประธานกลุ่มศูนย์ข้าวบ้านถลุงเหล็ก อยากขอเล่าความเป็นไปเป็นมาของข้าวฮางงอกบ้านถลุงเหล็กนะครับ เนื่องจากถลุงเหล็กนี่ มี ครัวเรือน125ครัวเรือน ประชากร468คนนะครับ ประกอบอาชีพทำนาทั้งเบิดนะครับเฮ็ดข้าว หลังจาก ข้าวตกราคาตกต่ำนะครับขายบ่ได้ราคาจึงมาร่วมกลุ่มกันเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ เฮ็ดทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็แปรรูปนะครับ โดยนำภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับซึ่งข้าวฮางเนี่ยเฮ็ดมาแต่พ่อและแม่นะครับ พ่อแม่พาเฮ็ดเพื่อแก้ไขปัญหาข้าวมันบ่พอกิน นะครับ ต่อมา กลุ่มก็นำภูมิปัญญาตรงนั้นล่ะของพ่อ แม่ล่ะบรรพบุรุษนั่นล่ะมา นำความรู้ตรงนั้นมาแปรรูปเป็นข้าวฮางงอก เพื่อสิ เฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะครับ นำไปจำหน่ายซึ่งเป็นการซอยเหลือสมาชิกเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับชุมชนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ นะครับบ่ว่าสิเป็น ข้าว ฮางข้าวเหนียวนะครับ ข้าวฮางข้าวเหนียวอันนี้นะครับข้าวฮางข้าวเหนียว นะครับแล้วก็มี ข้าวฮางข้าวเจ้านะครับข้าวฮางมะลินะครับ ข้าวฮางข้าวเจ้ามะลิอันนี้ก็ แล้วก็สิมีข้าวกล้องไรเบอรี่นะครับ ข้าวกล้องไรเบอรี่แล้วก็สิ มีข้าวเขียวน้ำนมนะครับที่กลุ่ม เฮ็ดขึ้นมานะครับมีข้าวเขียวน้ำนมนะครับ นอกจากนั้นก็เฮ็ดข้าวเหนียว นะครับแล้วก็ข้าวสารขาว ครับ อันนี้เป็นโรงคัดข้าวก่อนสินำไปเฮ็ดข้าวฮางครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยได้คุณภาพได้มาตรฐาน เพราะว่าเฮาสิคัดข้าวให้มีแต่เม็ดงามๆสวยๆบ่มีข้าวลีบบ่มีในหญ้าบ่มีสิ่งเจือปน นะครับ คัดให้ได้คุณภาพแล้วก็จั่งค่อยสินำไป แปรรูปเป็นข้าวฮางครับผม มันงาม เอาต่อมาก็สิเอามาแช่ในน้ำนะครับ แช่น้ำ แช่ตรงนั้นนะครับเอามาแช่ตรงนี้นะครับเอามาแช่น้ำ เอามา แช่น้ำนะครับ เขาลีบเขาอย่างอาจจะตักออกนะครับ เอามาแช่น้ำ ตักเขาลีบเขาที่ในหญ้าหรือที่มันอาจจะมีปนมาแน่นี่ตักออกนะครับ ได้คุณภาพ หลังจากแช่แล้วหนึ่งคืนนะครับก็สิเอามานึ่งนะครับเนี่ยเครื่องนึ่งของเฮาสิ นึ่งด้วยเตา หนึ่งเพราะว่าใส่วัสดุเหลือใส่ทางการเกษตร เพราะว่าสิเป็นข้าวที่เป่า ข้าวลีบนะครับหรือแกบหรือไม้ฟืน ได้ทั้ง3ชนิดนะครับเพื่อประหยัดพลังงานลด โลกร้อนน้ำนะครับ หนึ่งนี่ประมาณ30นาทีถึง40นาทีนะครับให้มันแตกนะครับ หนึ่งให้แตกให้สุกนะครับสุกแล้วจากนั้นก็พอสุกแล้วประมาณ30ถึง40นาทีนี่แหละ ผู้หนึ่งก็สิเบิ่งว่าข้าวมันแตก พอสุกแล้วก็สินำไปตากแดดนะครับนำไปตากแดดนะครับ หลังจากหนึ่งประมาณ40นาทีแล้วนะครับก็นำมาตากนะครับซึ่งการหนึ่งกับหนึ่งให้สุก ตากนี่ก็ตากแดดนะครับใส่เวลาประมาณ1วันนะครับ ให้แห้งมันก็สิขึ้นลูก เป็นข้าวสาร ขึ้นลูกเป็นข้าวสารคือเก่า เป็นข้าวเปลือกคือเก่านะครับจากนั้นก็จะค่อยสิเอาไป สีกระเทาะเปลือกแบบข้าวกล้องนะครับ ซึ่งก็จะนำไปสีกระเทาะเปลือกแบบข้าวกล้องนะครับ สีแล้วก็สินำมาคัดด้วยเครื่องนะครับอันนี้เป็นเครื่องที่ว่าแบบโน้มถ่วง เขาหักก็ไปทางหนึ่งเขาดีก็ไปทางหนึ่ง นะครับไปคนละทาง เพื่อให้มันเม็ดสวยนะครับ พอคัดเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปให้ สมาชิกเบิ่งอีก เทื่อนึงนะครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า เพราะว่าเครื่องคัดนี่มันอาจสิหลงเหลือ ในหญ้า กากจังซี่นะครับได้ให้ไปให้สมาชิกได้คัดได้เบิ่งอีกเพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพ อีกเทื่อนึงนะครับผม เฮ็ดได้นำบ่
นี่คือ
ครับหลังจากคัดเรียบร้อยแล้วก็สินำมาแพ็คแบบสุญญากาศเพื่อให้เขาเก็บไว้ได้โดนนะครับ เก็บได้เป็น 3 เดือน 6 เดือนหรือฮอดปีนะครับ เพื่อให้เขาคงมีคุณภาพได้มาตรฐานบ่มีมอดมีแมง เข้ามาเจาะหรือเข้ามาใช้ทำลายนะครับ ด้วยระบบสุญญากาศนะครับเขามีเครื่องอัดสุญญากาศนะครับที่สิอัด
ไปของกล่องแล้วกันสุดไป ไปปอที่ของกล่อง
อัดได้6ตัวต่อครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สี
ไปให้ปอที่ของกล่องนะ
นี่ อัด เอาแล้วเอาแล้ว นะครับ ใช้เวลา10 วิครับ พอมันปืดแล้วก็อัดแล้วก็ ออกนะครับตรงนี้ ก็จะได้เครื่องอัดสุญญากาศแบบนี้ นะครับ หลังจากอัดสุญญากาศแล้วก็สิมาใส่ฉลากนะครับ ฉลากของเฮานี่ได้มาตรฐานหลายอย่างนะครับทั้ง Organic Thailand อย. แล้วก็โอท็อป5ดาวนะครับ สิมีทั้งข้าวฮางข้าวเจ้าข้าวฮางข้าวเหนียว ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ ข้าวกล้องผสมลืมผัวนับข้าวเหนียวดำลืมผัวก็มี นะครับมีหลายผลิตภัณฑ์ นอกจากนั้นเราก็จะไปต่อยอดเป็นข้าวกล้องงอกบดชงดื่ม นะครับเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งเครื่องบดครับ ครับ อันนี้เป็นเครื่องบดอัด คือเขาจะเอาเขา จมูกเขาเอานะครับปลายเขามาต่อยอด หลังจากคัดใส่เครื่องคัดตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็พ่นคัดอีกเทียนึงแล้ว ได้ จมูกเขานะครับ ได้เขาหักนะครับ เพื่อบ่ให้ มันเสียประโยชน์ไปนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเฮาได้คุณภาพและก็มาตรฐานนะครับ ได้ Organic Thailand ได้อย.ได้โอท็อป5ดาว นะครับ ได้ GAP พืชนะครับ ข้าวปลอดภัย ซึ่งได้รับมาตรฐานหลายอย่างหลายแนว ซึ่งการันตีรับรองได้ว่าข้าวเฮานี่มีคุณภาพได้มาตรฐาน หอมนุ่มอร่อยต้องขวัญนาบ้านถลุงเหล็กครับผม